ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาอยู่กับแม่บุญถินกกอกนะคะวันนี้ก็มีมาเยอะนะคะมาไหว้
ของแม่บุญถินก็เอามาไหว้นะคะมาไหว้จากสวนสดๆนะคะ นี่มีพิเศษที่สุดนี่ของน้องสาวแม่ถินเอามานะคะ
ของน้องสาวเด้อค่ะ
แล้วก็นี่ก็ยายจำลองพี่ฮันนี่พี่เฟื่อง
ก็มีนะคะ
แล้วก็ใครเนาะใคร
มีลิ้นจี่มี
แอนแฟมิลี่เอาเพียงลำไปแล้วนะคะ
เยอะอยู่เนาะ
อันนี้เป็นของขายแม่บุญถินเด้อค่ะ
ค่ะ มีกล้วยมี
มีของขายจ้าของขาย
มะม่วงนะคะ
ค่ะหลายอย่างมากเลยนะคะ ลิ้นจี่ด้วยนะคะ
ลิ้นจี่ก็มีนะคะ
นี่ดูเอานะคะมะพร้าว
มีกล้วย มีมะพร้าวมีกล้วยนะคะ
ทุเรียนมะม่วงลิ้นจี่กล้วยสองเครือสามเครือ
ค่ะ
มะพร้าวด้วยจ้าเอ้า
กล้วยก็พร้อมกินแล้ว
อันนี้เอาไปไหวบ่นี่ เอาไปไหวบ่
เอาไปหวานนั่นนะมันขี้ได้แท้นั่นเฮ้ยบ่ได้เฮ็ดใหม่ใช่บ่
เอาไปอยู่บ่เอาโลดเอาโลด
เอาไป ข่อยเจาะแล้วหน่วยนึงข่อยบ่เจาะสองอันนี่มันขี้ได้เบิ่งแน่มันหยอง
ไป ไปไปไปเอาไปเลยไป
เพราะว่ากล้วยนะเขาเอาไปแล้ว
เออไป
นี่ค่ะ กล้วยก็พร้อมสุกพร้อมกินแล้วนะคะ นี่นะคะค่อยก็ว่าจะปอกอีกอยู่นี่ ก็มันไม่สวยเลยเนาะ
โอ้พนักงานเนาะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ยังไม่ได้ล้างเลยกล้วยก็ได้
เดี๋ยว เข้าบ้านลูกเข้าบ้านเร็วๆอีพ่อเข้าบ้านเข้าบ้านไปต่อไปต่อเข้าบ้าน เข้าบ้านก็ต้องออกมาน้ำอีเม
กล้วยก็หวานหวานสุกแล้วนะคะ พร้อมกินได้แล้วนะคะหวานมากเลยนะคะ
อีเมโทรศัพท์ ใช่
กล้วยสุกแล้วเรียบร้อยนะคะ
ยักอีแม่
นี่ใครจะซื้อไปไหว้นะคะ
ไม่อยู่นะคะนมเปรี้ยวไม่อยู่ต้องเอาไป
30 บาทนะคะหวีละ30 บาทนะคะ
เดี๋ยวเอานมเปรี้ยวไปไว้ก่อนนะคะนมเปรี้ยวอ้อนเดี๋ยวเสืออีเมจะหลุดเดี๋ยวอีเมจะลำ
กล้วย สวยๆงามๆนะคะ มีทุเรียนด้วยนะคะ ทุเรียนนะคะ โอ้โห ทุเรียนลูกใหญ่มากเลยเนาะ
เปรี้ยวไม่อยู่ค่ะเปรี้ยวไม่อยู่เปรี้ยวไปไว้
ทุเรียนนะคะ ลูกใหญ่ใหญ่ สวยมากเลยนะคะ นี่นะคะ ทุเรียน
8 โมงแล้ว
ร้อยมากเลย แพงแพง <laughs> แต่ก็อยากกินอยากกินเนาะ นี่นะคะ620 บาทนะคะ ลูกนี้ใหญ่มากเลยนะคะ ผู้ใหญ่ๆ นี่ก็60 บาทนะคะ1 กิโล นี่นะคะ ลิ้นจี่ก็หวานหวานเนาะ นี่นะคะ มะม่วงก็40 บาท40 บาทนะคะ ม่วงไข่คำนะคะ หวานมากเลยเนาะ มันจะไม่เป็นยางๆนะคะ สนใจไหมคะ ทุเรียนก็มีนะคะ หวานมากเลยเนาะ
ที่ไปทางไหนยังอยู่
กล้วยก็มี วันนี้มีรำนะคะ ก็เลย พระคำใสให้เอาของไหว้มาก็เลยรีบมา ยังไม่ได้มีผักนะคะ เดี๋ยวจะไปเก็บที่หลังเนาะ มีหลายอย่างค่ะ ตลาดน้อยเรามีหลายอย่างนะคะ มาเด้อมาเด้อ สนใจก็ทุเรียนนะคะ ทุเรียนนี่แหละค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
เดี๋ยว
ตลาดวันนี้มี
ถ้าเกิดครบชั่วโมงนี้เนาะคุณป้าไทยบ้านก็จะลงเนาะ แต่ยังไม่ลงเนาะแล้วก็
ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณนะคะ มีลิ้นจี่หวานๆนะคะ
ป้าไทยบ้านจะเอาไอ้เครื่องนี้ขึ้นจะเอาเครื่องนี้ใส่คุณปานินเป็นแอดมินของคุณป้าไทยบ้าน
นี่ค่ะ หวานๆมากเลยนะคะ เดี๋ยวมันก็จะแห้งไปเลยเนาะ มาเด้อมาเด้อ ตอนนี้ก็รอรำนะคะ รอรำ
รอแล้วรอลำ
รอตั้งนานแล้วเนาะ ยังรอบายสีอยู่นะคะ
เขาทำอะไรสี
แต่กล้วยก็สุกแล้ว พร้อมกินแล้วนะคะ FC ท่านใดสนใจเนาะ ทักไลน์มาได้เลยนะคะ 0936127567 นะคะ งามมากเลยนะคะ กล้วยเนาะ สุกแล้วพร้อมกินได้เลยนะคะ ซื้อให้ยูทูบเบอร์นะคะ หวีใหญ่50 บาทนะคะ หวีใหญ่50 บาทเนาะ หวีเล็กก็30ถ้าเป็นหวีใหญ่50 บาทนะคะ แบบนี้ พร้อมกินเลยนะคะ เอามาแล้วมาแล้วแม่ออฟมาแล้วนะคะ
มาแล้วแม่ผู้ใหญ่มา เนี่ย
นี่มันพร้อมกินอ่ะหวีนี้มันสุกจนร่วงแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นางรำมาแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ผู้ใหญ่ก็มาแล้ว เดี๋ยวมันจะร้อนๆเนาะขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะคะ
โอ้ยนี่ก็แห้งความจำน้อยๆนึง เว้าแล้วก็แล้ว
สนใจนะคะ ลิ้นจี่ ทุเรียนมีมาเยอะค่ะ เดี๋ยวก็จะมาอีกนะคะ เย็นๆก็จะมาอีกนะคะ ทุเรียน เพราะว่าสั่งเขาไว้แล้วเนาะน้องสาวจะเอามาส่งนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะคะ มาเด้อมาเด้อกล้วยนะคะ หวีใหญ่มากเลยนะคะ หวีละ50 บาทนะคะ สุกแล้วเนาะ หวีเล็กก็30 บาทนะคะ30 บาทนะคะ
สวัสดีค่ะน้อง สวัสดีเช่นกันนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ สนใจทุเรียนไหมคะ ทุเรียน หวานๆนะคะ
แอนก็เด็กมาสาม ให้ตุ๊กตาไฟ ไฟมาสามตัวนะคะ ให้ สายก็ให้สู้ๆ
ทุเรียนทุเรียนนะคะ ทุเรียนนะคะ หวานมากเลยนะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขายทุเรียนขายมีทุกอย่างนะคะมะพร้าวก็มีนะคะ ว่าจะเอามาไหว้เนาะก็เลยเอามาเผื่อเนาะ มีมะม่วงนะคะ มีลิ้นจี่ มีทุเรียนนะคะ
สวัสดีค่ะคุณสอง
ลิ้นจี่ก็วันนี้ก็ลงราคาแล้วนะคะ50 บาทเนาะ เหมือนกับกล้วย ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะสำหรับคลิปนี้ ยังไม่ได้ไปเก็บเลย เพราะว่าป้าคำสายโทรมาให้มาแต่เช้าวันนี้ ก็เลยยังไม่ได้ไปเก็บ
2 โล
ผักหวานก็ยังไม่ได้ไปเก็บ